สวัสดีครับท่านนักลงทุนทุกท่านครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูทิศทาง Forex นะครับว่าจะไปทิศทางใดบ้างนะครับ เริ่ม EU USD นะครับ เราก็ต้องมอง time frame ใหญ่เข้าไปหา time frame เล็กนะครับ เริ่มจากการตี trend line นะครับ ภาพใหญ่นะครับก็ยังเป็นทิศทางที่ลงมาพักตัว นะครับ เทรนแนวรับตรงนี้เคยมาทดสอบเมื่อเดือน 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ ดังนั้น อย่าลืมวิเคราะห์ time frame ใหญ่ด้วยเสมอนะครับแม้ว่ามันกรอบมันจะกว้างยังมาไม่ถึงก็จริงแต่บางครั้งเมื่อราคาลงแรงเนี่ย มันก็อาจใช้เป็นแนว rebound ได้เหมือนกันนะครับ 1.26108 ตอนนี้ Sto ต่ำแสดงว่า ภาพใหญ่คือมีกรอบจำกัดในการลงอยู่นะครับ ไปดู time frame ระยะ week นะครับ นี่คือสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่ามันขึ้นไปชนแนวต้านนะครับและไม่ผ่าน จังหวะนั้น stochastic สูงพอดีดังนั้น ตรงนี้จึงเป็นแนวต้านหลักนะครับที่ ทำให้ราคามันหยุดขึ้นนั่นเอง นะครับ คราวนี้เราเวลาที่ราคาปรับตัวลงเราก็ต้องมาดูต่อว่า ถ้าเกิด stochastic ในระยะ week เนี่ย ลงมาต่ำ ราคาทำ new low ด้วยไหม นะครับ ถ้าเกิดราคาไม่ทำ new low นั่นหมายความว่าโอกาสที่มันจะดีดตัวขึ้นตาม time frame ใหญ่ระยะเดือนนั้นก็มีนะครับ จังหวะนั้นเนี่ยอาจจะมาทดสอบด้านบนเลยก็ได้นะครับ 1.36 เลยก็ได้นะครับ แต่ต้องติดตามดูนะครับว่า ถ้าเกิด stochastic ระยะ week ลงมาต่ำๆนะครับ มาดูว่าราคามันทำ new low หรือเปล่านะครับ ภาพนี้คือ เป็นการพักตัวนะครับ ถ้าเกิดเราดูว่า ความแข็งแรงของตลาด จากที่ขึ้นไปสูงสุดตรงเนี้ยนะครับ อยู่ในระดับไหนก็คือยังพอรับได้อยู่นะครับ 76.4% ของไฟโบ ถ้าเกิดเราตี trend line ขึ้นไปทดสอบดูหมายความว่าเทรนแนวรับนี้ต้องไม่หลุดนั่นเองนะครับ มันจึงมีโอกาสขึ้นต่อ และยืนยันการขึ้นเมื่อ ผ่านเทรนแนวต้าน เส้นนี้นั่นเองนะครับ นี่คือการตรวจสอบแต่ตอนเนี้ย มันมีข้อจำกัดในการขึ้นเพราะว่า Sto มันสูงนะครับ จังหวะเข้าก็คงยังไม่มีนะครับ เพราะว่า time frame ใหญ่ไม่มีสัญญาณอะไรให้เข้า เดี๋ยวเราลองไปดู time frame ระยะ day นะครับ ระยะ day นะครับที่พุ่งขึ้นมานั้นคือเป็นคลื่น1นะครับ คลื่น1เกิดจากเมื่อผ่านเทรนแนวต้านขึ้นไปนั่นเอง นะครับ แล้วเราก็ลองหาด้วยการ Fibo Retrace ดูนะครับ แบบนี้ นะครับ ก็จะเห็นว่าติดแถวแถวแนวต้าน ตรงนี้นะครับ 38.2 นะครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย 38.2 นะครับ ซึ่งมันตรงกับแนวต้าน time frame ใหญ่ ในเส้นกลาง Bollinger Band พอดี ดังนั้นนั่นคือเป้าหมายคลื่น1ถ้าเกิดเรามองดูเนี่ย MACD ยังเหนือศูนย์ขึ้นไปได้ แสดงว่าเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ Sto อยู่ข้างล่าง การพักตัวลงมานั้นหมายความว่ากำลังลงมาทำคลื่น2นะครับ คลื่นแรกที่ลงมาตรงนี้คือคลื่น A นะครับ การพักตัวจะมีได้ 3 คลื่น แล้วก็ ถ้าเกิดการ rebound ตรงนี้นะครับ ติดที่ 61.8 นะครับ คือคลื่น B เท่ากับว่า มันก็มีโอกาสลงมาทดสอบด้านล่าง เพื่อจบคลื่น2ใหญ่เป็นคลื่น C นั่นเอง ถ้าเกิดสมมติฐานนี้ถูกนะครับ หมายความว่าเราต้องใช้ Fibonacci extension นะครับ หาเป้าหมายคลื่น C แบบนี้นะครับ ก็อาจจะติดแถวแถว 90%เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ เป้าหมายคลื่น C ก็อาจจะมาแถว 90% นะครับ แล้วก็จบคลื่น2ใหญ่ตรงนี้ นะครับ นี่คือการสันนิษฐาน นะครับคลื่น2ใหญ่อาจจะมาจบตรงแถวๆ 90% ตรง trend line ตรงนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นพอจบคลื่น2ใหญ่แล้วก็เท่ากับว่า โอกาสที่คลื่น3ที่จะวิ่งขึ้นไป ก็จะมีนะครับ ซึ่ง time frame ที่ผ่านมา2 time frame นั้น ก็บอกว่า มันอาจจะขึ้นต่อได้เหมือนกัน แต่ตอนเนี้ย เรามาดู time frame ระยะ day แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่ามันเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อ นะครับ จุดที่มันเด้งขึ้นไปก็คือคลื่น B นั่นเอง นะครับ แต่ถามว่าตรงนี้มันเป็นคลื่น2ได้ไหมตรงที่ลงมา A เนี่ยก็อาจจะได้ แต่ จะได้ก็ต่อเมื่อต้องผ่านแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนั่นเองนะครับ มันถึงจะมองเป็นขาขึ้น คือลงเป็นคลื่นเชิงเดี่ยว นะครับ ตรงนี้ก็จะได้แนวต้านใหม่ เอ้ยแนวรับใหม่เป็นแบบนี้ขึ้นไป นะครับ แต่ต้องผ่านแนวต้านนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ดังนั้นสัปดาห์หน้าก็ติดตามดูนะครับว่า จะทะลุ 1.31937 ขึ้นไปได้ไหม ถ้าเกิดได้สันนิษฐานว่าคลื่น 3 จะมานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองดูแล้วว่า มันพักตัวลงมานะครับ ก็ดูเส้นแนวรับแถวๆนี้ก่อนนะครับ ว่ารับอยู่ไหม ถ้าเกิดรับไม่อยู่ก็คือ ด้านล่างนี้จะเป็นแนวรับที่แข็งและแกร่งนะครับ ดังนั้นแนวรับจะมี 2 จุด การวิเคราะห์ก็ต้องมองทั้งแนวรับแนวต้านนะครับ โอเค ดังนั้นตอนนี้ตลาดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องติดตามว่าถ้าเกิดมันทะลุเทรนขึ้นมาได้เนี่ยโอกาสที่มันจะทดสอบด้านบนเนี่ยก็สูงนั่นเองนะครับเราก็จะรู้แล้วว่า ทิศทางจะเป็นขาขึ้นดังนั้นถ้าเกิดเราดัก short เนี่ยต้องรีบออก หรือว่า รอซื้อเมื่อ Sto ต่ำก็จะเป็นการซื้อตามเทรนที่ถูกต้องนะครับ มาดูใน time frame ระยะ ชั่วโมงนะครับ จากการขึ้นมา 5 คลื่นตรงนี้นะครับย่อมมีการพักตัวนะครับดังนั้นแนวรับของการพักตัวก็อาจจะอยู่ตรงเส้นนี้ก็ได้นะครับ โอเคถ้าเกิดเราลองวัดด้วย Fibonacci Retrace นะครับเพื่อหาแนวรับ แบบนี้นะครับก็จะตรงที่ 61.8% ถ้าเกิดเราจะซื้อสวนก็ต้องรอดู Sto ต่ำนะครับ ดูจาก max แล้วยังอยู่เหนือศูนย์นั่นหมายความว่า มันอาจจะขึ้นมาทดสอบด้านบนนี้ได้นะครับตรงนี้จะเป็นแนวต้านหลักนั่นเอง นะครับแต่ถ้าเกิดมัน ร่วงลงมาหาข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับหลักให้นะครับ แต่ตอนนี้ราคาบ่งบอกว่ามันเป็น sideway ถ้าเกิดท่านจะเล่นนะครับ ดูจาก Sto แล้วเนี่ยมันพร้อมที่จะแกว่งขึ้นมาข้างบนกับร่วงลงมาข้างล่างได้เสมอ นะครับ ดังนั้นเราอาจจะรอดูเมื่อมาถึงแนวต้านค่อยเปิด short หรือว่า จะให้ดีลงมาหาแนวรับค่อยเปิดซื้อก็ได้เพราะว่ามันจะตรงกับเทรนใหญ่ที่มันจะขึ้นต่อนั่นเอง นะครับ ในระหว่างที่ sideway เราก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ครับ ไปดูใน time 15 นาที แน่นอนว่าตอนนี้ ตรงนี้คือคลื่น 5 นั่นเองดูจาก high ทำ high ขึ้นไปแต่ max ไม่ยกตัวนะครับ ดังนั้นถามว่าโอกาสที่มันจะขึ้นต่อยังมีไหมก็พอมีนะครับ จุดที่เราจะวัดก็คือต้องไม่หลุดฐานคลื่น 4 เดิมนั่นหมายความว่า มันจะเกิดคลื่น 5 ยืดตัวขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับต้องติดตามดูว่า ฐานคลื่น 4 ราคาตรงนี้หลุดไหมนะครับ 1.31141 นะครับตอนนี้ก็เริ่มเห็นข้อจำกัดว่า 15 นาที Sto ต่ำมันอาจจะลงได้นะครับ ดังนั้นเราก็ลองใช้ Fibonacci Retrace ดูนะครับ หลักของคลื่น 5 ยืดตัวก็คือว่าเมื่อวัดจากฐานคลื่น 4 ไปคลื่น 5 มันจะต้องต่ำกว่า 61.8 นะครับแต่ไม่หลุดฐานเดิมของคลื่น 4 ดังนั้นแถวๆนี้ก็อาจจะมีการ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับ เนี่ย3แนวนี้นะครับ 1.31337 นะครับแล้วก็ Fibo 90 แล้วก็ฐานคลื่น 4 เดิมตอนนั้น Sto ต่ำก็อาจจะมีการ rebound ดังนั้นอาจจะซื้อเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดฐานคลื่น 4 มาก็ต้อง stop loss นะครับนั่นหมายความว่ามันจะพักตัวลงมาทำคลื่น 2 ใหญ่ข้างล่างนะครับก็จะเป็นภาพ แบบนี้นะครับ ก็จะได้แนวรับที่ 61.8 ตรง 1.30592 นั่นเองนะครับ แต่จะมาได้ต้องหลุดฐานขึ้น 4 ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับก็ ทำขึ้น5นะครับดังนั้นแนวรับใหญ่ก็จะอยู่ตรงฐานเดิมตรงนี้หรือว่าคลื่น2ใหญ่มี2แนวคือ 38.2 กับ 61.8 นะครับก็สามารถใช้เป็นแนวรับได้ นะครับ ถ้าเกิดวันจันทร์ตลาดเปิดกระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับต้องผ่านแนวต้านนี้นะครับถึงจะมองเป็นขาขึ้นที่จะมาทดสอบด้านบนได้ ครับหาแนวต้านโดยการใช้ retrace จากข้างบนลงมาข้างล่าง แบบนี้ก็จะได้แนวต้านถ้าเกิดผ่านแนวต้านตรงนี้ได้นะครับจุดที่จะมาต้านต่อไปก็คือประมาณ 61.8 นั่นเอง ตรงนี้นะครับตอนนั้นถ้าเกิด Sto สูงมันก็จะมีการปรับตัวลงนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่สามารถผ่านเทรนแนวต้านตรงจุดนี้ได้นะครับก็จะมีทิศทางที่ลงต่อไปนั่นเอง นะครับเราก็หาเป้าหมายการลงได้หลายวิธีนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็แบบนี้ นะครับก็3ระดับ สรุปทิศทาง EU นะครับ จะมีการพักตัวลงมาก่อนนะครับเพื่อจะขึ้นต่อนั่นเองนะครับ ดังนั้น เราควรจะหาจังหวะซื้อเมื่อ Sto ต่ำ นะครับในโดยเฉพาะ 60 นาทีนะครับ15 นาที 5 นาที Sto ต่ำทุก time frame นี้ยิ่งจะปลอดภัยในการเข้าซื้อนะครับเวลาเราเทรด นะครับ มันก็จะเห็นแนวรับนะครับที่มันจะวิ่งมานะครับแบบนี้นะครับจุดที่มันยังไม่ถึงแนวรับแนวต้านเราก็ไม่ต้องเทรดก็ได้แบบเนี้ย Sto ระยะ 1 ชั่วโมงยังอยู่ตรงกลางเราก็อาจจะรอก็ได้ครับแต่ตอนเนี้ยมันแนวโน้มเป็นยังไงก็ต้องบอกว่า พักตัวลงนะครับ เราแค่หาจุดลงต่ำสุดมันให้เจอแล้วเราก็ซื้อขึ้นไปนะครับก็จะได้โอกาสในการ เข้าเล่นตามเทรนนะครับดังนั้น ก็ค่อยหาจังหวะซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมาแล้ว Sto สูงก็อาจจะ short สั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่เงินตัวอื่นกันดูนะครับ ไปดูทองนะครับ ถ้าเกิดทองเรามองตรงนี้เป็นคลื่น3ตรงนี้คือคลื่น4ตรงนี้ก็คือคลื่น5ยืดตัวนั่นเองนะครับดูแม็กยังเหนือศูนย์ได้แสดงว่ายังขึ้นต่อได้อยู่ นะครับดังนั้นเราแต่ Sto มันค่อนไปทางสูงละดังนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าจะขึ้นต่อเราก็ต้องมารับซื้อหาจังหวะซื้อเมื่อ Sto ต่ำ โดยเฉพาะแนว เทรนที่มันผ่านแนวต้านขึ้นไปเดิมตรงนี้นะครับ1644นะครับเป้าหมายที่จะขึ้นมาได้ก็คือด้านบนนี้คือคลื่น5ยืดตัว 5.5 นั่นเอง นะครับตอนนี้ มันก็มีโอกาสพักตัวนะครับทำคลื่น 5.4 นะครับคลื่น 5.4 ตอนนี้มีการ rebound ที่ 23.6 แต่โดยพฤติกรรมแล้วนะครับก็จะแนวรับ 38.2 กับ 61.8 ตรงนี้จะรับอยู่นะครับต้องดู Stochastic อีกทีนึง แต่ถ้าเกิดวันจันทร์เปิดแล้วผ่านแนวต้านขึ้นไปเลยตรงนี้นะครับผ่านตรงนี้ขึ้นไป ขาขึ้นจะแข็งแรงนะครับมันก็จะ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนได้ก็หาเป้าหมายด้านบนได้แบบนี้นะครับ 1.839 แต่ก็อันนี้เป็นระยะ day นะครับ แสดงว่าการแกว่งของแท่งเทียนยังไม่แรงถึงขนาดนั้น นะครับ อันนี้ก็คือแนวรับแนวต้านภาพ time frame ใหญ่ ก็ยังมองเป็นขาขึ้น แต่ตอนนี้กำลังพักตัวลงมานะครับ ก็หาจังหวะซื้อ พอเราไปวิเคราะห์ time frame เล็ก ลงมา 1 ชั่วโมงก็จะเห็นแนวรับแนวต้าน นะครับ จะไปทดสอบ high เดิมตรง 1760 ได้ต้องผ่านแนวต้านเส้นนี้นะครับ 1735 ตอนนี้ Sto สูงแสดงว่า เส้นกลาง Bollinger Band ตรงนี้จะเป็นแนวต้านหลักให้นะครับ ประมาณ 1728 ก็จะอาจจะเป็นจุด short สั้นๆ ก็ได้ นะครับ แล้วก็แนวรับ 1702 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ sideway แบบ down ลงมานะครับ พอมาดูใน time frame 15 นาทีก็จะเห็นว่า 1 2 นะครับ rebound ชน retest 38.2 ดังนั้นอยากจะทราบว่า ถ้าเกิดตรงนี้เป็นแนวต้านจริงนะครับ แนวต้านจะมี 2 ระดับคือ 38.2 กับ 61.8 คือขึ้น 2 นะครับ ถ้าเกิดมันหยุดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถหาเป้าหมายขึ้น 3 ได้นะครับ นอกจากจะใช้ trend line แล้วเราก็ใช้ extension วัดแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป้าหมายขึ้น 3 ที่ประมาณ 90% ตรงนี้นะครับ ที่มันจะลงมาได้ โอเคนะครับ ก็จะมีการ rebound ตรงนี้ จังหวะนั้นก็ดู Sto ว่าต่ำหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดต่ำก็จะมีการ rebound ได้ นะครับ ไปดู time frame 5 นาที ก็ ถ้าเกิดลงมานะครับ ก็จะมีแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ 1721 แต่ถ้าเกิดทะลุขึ้นไปก็จะมีแนวต้านอยู่ด้านบน 1728 นะครับ ดังนั้นกรอบการวิ่งแนวรับแนวต้านก็ใช้ time frame เล็กดูก็ได้นะครับ จะรับอยู่ก็คือ Sto ลงมาต่ำนะครับ ถามว่าตรงนี้ยังลงได้อีกไหมก็ได้อีกนิดหน่อยประมาณตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดตรงนี้ลงมาล่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนมุมมองนะครับ คือมันจะร่วงลงไปข้างล่างนั่นเอง หมายความว่า trend line เราอาจจะต้องเปลี่ยนแนวตีแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะได้แนวรับที่ 1719 นะครับ หรือว่าเราใช้ extension วัด แบบนี้ก็ได้ครับ แบบนี้ก็จะได้ extension เนี่ยครับ แต่ก่อนที่จะมาลง 1715 มันก็ต้องทดสอบฐานเดิมตรงนี้ก่อนนะครับ 1717 นั่นเองนะครับ นี่คือการเล่นแบบระยะสั้นนะครับ สรุปแล้วทองนะครับ ก็ ลงมาพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับ เหมือนกับ EU นะครับ ตอนนี้กำลังร่วงลงมานะครับ ดังนั้น หาจังหวะซื้อจะปลอดภัยกว่านะครับ หาจังหวะซื้อเมื่อ Sto ต่ำนะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยว่า แนวรับขึ้น4ตรงนี้หลุดลงไปไหม ถ้าเกิดหลุดแสดงว่า ขอโทษครับ อันนี้ EU นะครับ เปิดผิด ก็ต้องใช้เทรนตรงเนี้ยครับสั้นๆตรงเนี้ย1713 ระยะ day นะครับกับแนวต้านตรงเนี้ยถ้าเกิดผ่านแนวต้าน 1752 ขึ้นไปก่อนมันก็จะไปทดสอบด้านบน แต่ถ้าเกิดหลุด 1 ตรงนี้ลงมานะครับ 1707 ก็จะลงมาหาด้านล่างนั่นเอง ก็ใช้ time frame ดูด้วยใน 1 ชั่วโมงนะครับ Sto สูงก็อาจจะพักตัวลงมาข้างล่างก่อนที่จะขึ้นต่อ ไปดู อีกคู่นึงนะครับ GU นะครับ GU ดูจาก Mac แล้วนะครับทิศทางยังเป็นขาขึ้นนะครับอาจจะมาทดสอบแนวรับตรงนี้ก่อนก็ได้ 1569565 หรือว่าจะไปทดสอบแนวต้านด้านบนเลยก็ได้เพราะว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่แต่เป็นลักษณะถ้าเกิดขึ้นไปได้จะเป็นคลื่น5นะครับเป็นลักษณะการพักตัว ตอนนี้สโตเริ่มสูงแต่ถามว่าขึ้นต่อได้ไหมก็ขึ้นต่อได้นะครับ เห็นภาพแบบนี้ เพราะว่าแม็กยังอยู่เหนือศูนย์ นะครับเวลาที่ แม็กตัดลงเนี่ยมันจะไม่ค่อยลงเห็นไหมครับอัตราการลงมันน้อยกว่าอัตราการขึ้นนั่นเอง แต่ตอนนี้นะครับแม็กกำลัง ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ เราไปดู time frame ใน 60 นาที จะเห็นว่าที่ราคาขึ้นมาตรงนี้ มันเป็นคลื่น5หมายความว่าอาจจะเป็นคลื่น 1 ใหญ่ก็ได้ดังนั้นกำลังพักตัวลงมาเราก็ดูว่าสโตต่ำตรงไหนนะครับก็หาแนวรับอาจจะเป็นที่ trend line 38.2 หรือ 61.8 ก็ได้ที่จะมีการ rebound เด้งขึ้นไปใหม่ นะครับดังนั้น จังหวะนี้ก็คือยังไม่ต้องซื้อนะครับรอซื้อเมื่อ Sto ต่ำนะครับ เพราะว่าทิศทางยังเป็นขาขึ้นดังนั้นจึงเล่นตามเทรนนะครับ ดังนั้นท่านที่เปิด short มานะครับก็อาจจะมีโอกาสทำกำไรได้อยู่นะครับ ว่ายังมีพื้นที่ในการลงใน time frame 60 นาทีนั่นเองนะครับอาจจะ take profit แถวๆ 1.57825 แต่ถ้าเกิดวันจันทร์เปิดตลาดและทะลุ 15835 ขึ้นไปก่อนทิศทางก็จะขึ้นต่อได้ trend line เราก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบการตีนะครับ เป็นแบบนี้นะครับขึ้นไป โอเคนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมันพักตัวลงมาหาฐานคลื่น4เดิมตรงนี้นะครับแนวรับก็จะเป็น 1.57873 นะครับแต่ถ้าเกิดจะขึ้นต่อก็ต้องผ่านแนวต้านตรงนี้ให้ได้นะครับ 1.58382 ตอนนี้สโตต่ำ นะครับก็อาจจะมาเด้งแถว 23.6 นะครับ เราก็ลองตี trend line สั้นๆดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นแนวรับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ 1.58077 ถ้าเกิดตรงนี้รับไม่อยู่นั่นหมายความว่าจะลงมาทดสอบด้านล่างแต่เกิดตรงนี้รับอยู่ก็จะไปทดสอบแนวต้านด้านบน นะครับ นะครับ5นาที จะเป็นขาขึ้นได้ต้องผ่านแนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามที่ไม่ผ่านเทรนแนวต้านตรงนี้ก็ยังทิศทางเป็นลงอยู่นะครับ อย่างตรงนี้ถ้าเกิดเราจะหาการลงเนี่ยถ้าเกิดมองตรงนี้เป็นคลื่น A นะครับแล้วก็เด้งขึ้นมาตรงนี้เป็นคลื่น B ดังนั้นเราก็หาเป้าหมายคลื่น C โดยการ extension A B C แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้เป้าหมายการลงนะครับแถวๆ 90% ตรงนี้นั่นเอง นะครับแต่ละจุดของ Fibonacci นะครับก็อาจจะมีการ rebound สั้นๆแต่การ rebound ก็อาจจะขึ้นไปเล็กน้อยแล้วก็ลงต่อนะครับ เพราะว่าเทรนยังเป็นขาลงอยู่ นะครับ โอเคก็ต้องติดตามนะครับ ดูใน time frame 15 นาทีเป็นเกณฑ์ก็ได้ครับเพราะว่าทิศทางมันชัดเจนว่าตอนนี้โอกาสที่จะมาทดสอบด้านล่างก็มีนะครับมีสูงแต่ถ้าเกิดวันจันทร์เปิดกระโดดขึ้นไปก็ อาจจะมาทดสอบไฮด้านบนดังนั้นให้ดูกรอบตรงนี้ไว้นะครับว่า มันจะขึ้นต่อหรือลงต่อได้ยังไงนะครับ ครับสำหรับ การวิเคราะห์ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับท่านใดที่ สงสัยเรื่องการวิเคราะห์ทางเทคนิคก็สามารถแอด สไกป์มาคุยกับผมได้นะครับ แล้วก็ทุกสิ้นเดือนผมก็จะมีการเปิดสอนฟรีให้นะครับเพื่อ เปิดโลกทางเทคนิคนะครับ ท่านใดที่สนใจก็แอดมาคุยกันได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดครับสวัสดีครับ